สวัสดีครับผมจิรเดชรถบ้านนะครับวันนี้นะครับมานำเสนอนะครับ Honda Accord นะครับโฉม Gen 8 นะครับผม คันนี้ตัวรถเป็นปี 09 นะครับ 2.4 EL นะครับผม ตัวจริงสวยมากนะครับผม นะครับ ตัวรถก็จะตกแต่งด้วย part MUGEN รอบคันนะครับล้อแม็กแท้ขอบ 20 นะครับยางใหม่ 4 เส้น นะครับผมเนี่ยครับปลายท่อคู่ Akrapovic นะครับเป็นคาร์บอนนะครับปลายท่อ นะครับหล่อๆเลยครับ ไฟท้าย LED นะครับ ของแต่งครบนะครับ ตัวถังสวยนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับผม ใครหารุ่นนี้ใช้นะครับคันนี้ผมการันตีนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สีสันตัวเล็กตัวรถนะครับ <laughs> สีสันสวยเต็ม 100% เลยนะครับ สีแห้งช้าเต็มระบบนะครับใช้สีนกแก้วนะครับ เนี่ยนะครับ สีเพิ่งทำนะครับทำทั้งคันเลยสวยใสๆนะครับตัวจริงสวยมีเสน่ห์มากนะครับ เดี๋ยวลองไปดูภายในกันนะครับ ภายในเบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะครับสวยสะอาดนะครับผม ไม่มีแตกไม่มีขาดแผงประตูสวยนะครับม่านหลังไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับฝ้าหลังคาผมเก็บให้แล้วนะครับสวยสะอาดเลยนะครับ แผงประตูสวยทั้ง4บานนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ พวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ เกียร์ปรับมือ paddle shift บวกลบนะครับใช้งานได้หมด cruise control นะครับใช้ได้ครบระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้ได้ครบนะครับ ก็มีติดเพิ่มก็มีจอ Android นะครับ10 นิ้วนะครับผมดูหนังฟังเพลง YouTube ได้หมดนะครับ นะครับหลังคาสวยใสๆเลยนะครับ การันตีนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับผม ไฟหน้าไฟตัดหมอกใสๆเลยนะครับหล่อๆนะครับผม ตัวจริงมีเสน่ห์มากนะครับเนี่ยนะครับใสกิ๊กเลยครับ ครับคิ้วไฟหน้าคาร์บอนนะครับ เราลองไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องสวยนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่มเรียบนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลเครื่องแห้งๆนะครับผมเก็บงานให้หมดแล้วนะครับซีลต่างๆท่อน้ำหม้อน้ำผมเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ นี่นะครับกระปุก power ก็เปลี่ยน มีบิลนะครับทำไปให้เรียบร้อยหมดแล้วครับคือรถจริงๆตอนนี้ไปใช้งานได้เลยครับไม่ต้องไปซ่อมอะไรแล้ว นะครับ สำหรับ Accord หล่อๆแบบนี้นะครับราคาไม่แพงนะครับผม ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทนะครับลูกค้าท่านใดนะครับมีเครดิตจัดได้เต็มฟรีดาวน์เลยนะครับผม สนใจก็เรียนเชิญนะครับที่เต็นท์จิรเดชรถบ้านศูนย์รวมรถยนต์ธนโชติ11 12 ซอยบรมราชชนนี 99 นะครับหรือว่าโทรนะครับ 0924604256 นะครับผม โอเคนะครับขอบคุณครับ